สำหรับคลิปนี้ก็มีโค้ดฟรีอีกเช่นเคยนะครับ ส่วนการเติมครับ iOS หรือว่า Android นะครับ ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดให้นะครับ ไปดูที่กล่องจดหมายกันนะครับ โอ้โห รอบนี้แจกเยอะมากครับ แจก 5,000 คริสตัลนะครับ แล้วก็ 3,000 ลูกบาศก์สายรุ้งนะครับ ก็กดรับไปเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ